สวัสดีครับพี่น้อง สุขทุกคน นี่คือตัวอะไรครับ รู้ไหมครับเพื่อนๆ ท่านผู้ชม ดู อันนี้คือคางคกครับ ว่ามันดึงอ่างเลยมัน คางคกครับ คุ้นแห้ง เพราะว่ามันมันบ่ยานไผ มันคิดว่ามันมีพิษ นี่ครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับ คางคกคางคก นี่ครับ แบบบ่ต้องซูมเลย แบบเบิ่งสดๆเลย ครับ คือกับกบนี่แหละ แต่ว่าหนังมันที่มีสีสีแดงๆครับ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง นะครับแดงๆ ตรงกลางหลังมันนะ ครับ นี่ละคางคก พออายุมันได้หลายปีมันก็สิมีพิษ เพื่อเอาไว้ป้องกันโตมันเอง การอยู่การกินมันหากินแมลงครับยามคืน ยังเว้นก็นอน นี่ครับไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ นำเด้อครับ บ้านผมเอิ้นขี้ข้างคากตัวลืมบอก ขี้ข้างคากครับ ไปแล้วครับผมขี้ข้างคาก